การให้ทานในท่านใดมีผลมาก กุฎุมพี คนหนึ่งมีความเลื่อมใสในการถวายทานแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระสงฆ์แล้วมีความปรารถนา จะถวายแด่พระธรรมอีก จึงคิดว่าจะถวายแก่ผู้ใด พระศาสดาจึงทรงนำเรื่องในอดีต มาตรัสเล่าว่า ในอดีตกาลณศาลาแห่งหนึ่ง มีพระราชาปุโรหิต ฤาษี และพระปัจเจกพุทธเจ้า กุฎุมพีมีความศรัทธาต่อพระราชา จึงถวายภัต ให้พระราชา พระราชาถวายภัตต่อปุโรหิต ผู้เป็นอาจารย์ เพราะอาจารย์เป็นผู้ควรแก่ การสักการะบูชา ปุโรหิตถวายภัตต่อฤาษีผู้อยู่ในป่า เพราะเป็นผู้มีคุณธรรม เป็นผู้บำเพ็ญเพียรเพื่อกำจัดกิเลส เป็นผู้มั่นอยู่ในภาวนา ฤาษีถวายภัตต่อ พระปัจเจกพุทธเจ้า เพราะตนเองยังไม่หมดกิเลส ยังกังวล ยังต้องขุดเง่าบัวรากบัว มัน ได้เก็บข้าวฟ่างข้าวสาลีมาหุงต้ม ไว้บริโภค ส่วนพระปัจเจกพุทธเจ้าเป็นผู้หมดกังวล หมดความถือตัว หมดความยึดถือแล้ว เป็นผู้ห่างไกลจากบาปทั้งปวง กุฎุมพีจึงทราบว่า ทานที่ให้ ในท่านผู้ใด มีผลมาก